สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูนะครับ ครูวิษณุตางาม วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในหัวข้อเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนะครับ วันนี้พวกเราจะได้เรียนรู้ว่าเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี มันมีไว้ทำอะไรนะครับมีไว้ใช้งานในลักษณะไหนนะครับก่อนที่พวกเราจะไปเรียนวันนี้เดี๋ยวครูพานักเรียนไปทราบจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้ก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. บอกและอธิบายเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี 2. อ่านเขียนเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี 3. เห็นความสำคัญของเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี ครับสำหรับเรื่องที่เราเรียนวันนี้นะครับก็คือเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี แบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 ข้อย่อยด้วยกันนะครับ 1. บรรทัด 5 เส้น 2. เส้นน้อย 3. เส้นกั้นห้อง 4. ตัวโน้ต 5. การเขียนจัดกลุ่มตัวโน้ต 6. ตัวหยุด 7. กุญแจประจำหลัก และ 8. เครื่องหมายกำกับจังหวะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูตามแต่ละข้อเลยนะครับ 1. บรรทัด 5 เส้น บรรทัด 5 เส้นนะครับ มีไว้สำหรับบันทึกตัวโน้ต รวมทั้งเครื่องหมายหยุดทั้ง 7 ลักษณะนะครับ และหน้าที่หลักๆสำคัญของบรรทัด 5 เส้นก็คือ เป็นตัวบ่งบอกว่าโน้ตที่เราบันทึกลงไปในบรรทัด 5 เส้นนั้น โน้ตตัวไหนเป็นระดับเสียงสูง โน้ตตัวไหนเป็นระดับเสียงต่ำ ถ้าพูดง่ายๆก็คือบรรทัด 5 เส้นมีไว้สำหรับ ทั้งบันทึก ตัวโน้ตและเป็นตัวกำกับว่าโน้ตที่เราบันทึกนั้นมีระดับเสียงสูงหรือเสียงต่ำ นั่นเองนะครับ เรามาดูหน้าตาของบรรทัด 5 เส้นกันนะครับ บรรทัด 5 เส้น ถ้าพวกเราสังเกตนะครับ จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงเรียงขนานกันไป 5 เส้นนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เห็นเสียงสูงเสียงต่ำของตัวโน้ตลักษณะต่างๆนะครับบรรทัด 5 เส้น ก็พูดตามชื่อเลยก็คือมี 5 เส้น แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเส้นไหนเป็นเส้นที่ 1 เส้นไหนเป็นเส้นที่2บรรทัด 5 เส้น เราจะนับเส้นที่ 1 จากข้างล่างนะครับ เริ่มนับจากข้างล่างเป็นเส้นที่ 1 แล้วเส้นที่2จนถึงเส้นที่ 5 ก็ไล่ตามลำดับขึ้นไปนะครับ ส่วนช่องบรรทัด 5 เส้นมีช่องด้วยนะครับช่องก็เหมือนกันกับเส้นนะครับ ก็คือจะนับจากข้างล่างก็คือจะนับจากช่อง ที่ 1 นี่จะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปจนถึงช่องที่ 4 นะครับ สรุปบรรทัด 5 เส้นมีทั้งหมด 5 เส้น และมีทั้งหมด 4 ช่องนะครับ 2นะครับเส้นน้อยนะครับเส้นน้อยมีไว้ทำอะไรนะครับ เส้นน้อยก็คือมีไว้ใช้ในการบันทึกตัวโน้ตที่มีเสียงสูงหรือเสียงต่ำเกินบรรทัด5เส้นที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะครับ โดยนะครับจะใช้วิธีการขีดเส้นสั้นๆเฉพาะตัวโน้ตที่เราจะบันทึกเท่านั้นนะครับ โน้ตไหนที่เราไม่บันทึกเราจะไม่ขีดนะครับต่อไปนะครับถ้าตัวโน้ตนั้นมีเสียงสูงกว่าบรรทัด5เส้นจะใช้การขีดเส้นสั้นๆนะครับเหนือบรรทัด5เส้นแต่ถ้าโน้ตนั้นต่ำกว่าบรรทัด5เส้นจะใช้การขีดเส้นสั้น ใต้บรรทัด5เส้นเหมือนกับตัวข้างบนเลยนะครับอันนี้คือเส้นน้อย 3. เส้นกั้นห้องนะครับเส้นกั้นห้องมีไว้เพื่ออะไรนะครับเส้นกั้นห้องมีไว้เพื่อให้การอ่านโน้ตและบันทึกตัวโน้ตลงจังหวะตามที่เราต้องการโดยเมื่อพวกเรานะครับบันทึกจบ1ห้องเพลงนะครับเราจะขีดเส้นกั้นห้อง1เส้นนะครับและสมมุติถ้าพวกเรา บันทึกจบบทเพลงนะครับเราจะขีดเส้นกั้นห้อง2เส้นอันนี้เรียกว่าเครื่องหมายจบเพลงนะครับให้พวกเราดูนะครับ รูปภาพที่ครูเปิดให้ดูนะครับ พวกเราจะเห็นว่านะครับมันมีทั้งหมด2บรรทัดใช่ไหมครับอันนี้ครูยกตัวอย่างนะครับถ้าพวกเราแต่งได้1บรรทัด แต่ยังไม่จบเพลงนะครับเราก็ขีด2เส้นเหมือนกันแต่ให้พวกเราสังเกตดูนะครับว่า เส้นในบรรทัดแรกนั้นที่ขีด2เส้นนั้น จะเส้นจะลักษณะเดียวกันนะครับแต่นะครับเรามาดูบรรทัดที่2นะครับบรรทัดที่2สมมุติว่าเราแต่งเพลงจบ2บรรทัดนะครับเราต้องการให้มันจบในบรรทัดที่2นะครับ ให้พวกเราดูนะครับ เส้นกั้นห้องข้างหลังบรรทัดที่2นะครับเราจะเห็นสังเกตเห็นว่า จะเส้น2เส้นนี้จะต่างกันโดยเส้นข้างหลัง จะเป็นลักษณะเส้นทึบแต่เส้นข้างในจะเป็นลักษณะเส้นธรรมดานะครับอันนี้ เครื่องหมาย2อย่างนี้จะแตกต่างกันที่ เส้นทึบกับเส้นไม่ทึบนะครับถ้า ต้องการที่จะให้ จบเพลงนะครับในท่อนนั้นเราก็ใช้เครื่องหมายในลักษณะนี้เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเราต้องการให้จบ เพลงนั้นนะครับ 3. ตัวโน้ตนะครับตัวโน้ตก็คือเป็นเครื่องหมายที่ใช้บันทึกแทนเสียงของดนตรีนะครับและเสียงขับร้องนะครับโดยมีชื่อเรียกตามลักษณะต่างๆดังนี้นะครับ 1. ก็คือตัวกลม มีลักษณะคล้ายวงกลมนะครับตัวที่2ก็คือตัวขาวนะครับ ตัวที่3นะครับตัวดำตัวดำนี่จะลักษณะคล้ายกับตัวขาวก็คือเป็นการเติมหัวนะครับหัวให้มันสีดำนะครับเรียกว่าตัวดำ นะครับต่อไปตัวที่4ก็คือตัวเขบ็ต1ชั้น ตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับก็คือเอาตัวดำมาเติมแขนให้นะครับ1แขน เรียกว่าตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับต่อไปนะครับตัวเขบ็ต2ชั้นก็คือลักษณะคล้ายกับตัวเขบ็ต1ชั้นก็คือเติมแขนให้มีทั้งหมด2แขนนะครับอันนี้เรียกว่าตัวเขบ็ต2ชั้นนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวเขบ็ต3ชั้น ก็คือลักษณะคล้ายกับตัวเขบ็ต2ชั้นเลยแต่แค่เรามาเติมแขนให้มันมีทั้งหมด3แขนอันนี้คือเรียกว่าตัวเขบ็ต3ชั้น นะครับอันนี้คือตัวโน้ตนะครับที่พวกเราเห็นไปเมื่อกี้นะครับคือตัวโน้ตมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด6ลักษณะด้วยกันนะครับมีตัวกลมตัวขาวตัวดำเขบ็ต1ชั้นเขบ็ต2ชั้นและเขบ็ต3ชั้นนะครับ ครับสำหรับการเปรียบเทียบอัตราตัวโน้ตนะครับที่ครูพูดไปเมื่อกี้ว่าตัวกลมมีค่าเท่ากับ4นับ ตัวขาวมีค่าเท่ากับ2นับตัวดำมีค่าเท่ากับ1นับตัวเขบ็ต1ชั้นมีค่าเท่ากับ1/2นับและตัวเขบ็ต2ชั้นมีค่าเท่ากับ1/4นับนะครับต่อไปเรามาดูนะครับตัวกลมนี่จะมีค่านับเท่ากับ4นับก็คือเป็นตัวที่มีค่านับเยอะที่สุดนะครับ ถ้าตัวกลม1ตัวนะครับจะมีค่าเท่ากับ ตัวขาว2ตัวก็คือแบ่งครึ่งจะได้ตัวขาว2ตัวนะครับ ต่อไปนะครับตัวกลม1ตัวจะมีค่าเท่ากับตัวดำ4ตัวก็คือตัวกลม1ตัวแบ่งตัวดำได้4ตัวนะครับต่อไปตัวกลม1ตัวมีค่าเท่ากับตัวเขบ็ต1ชั้น8ตัวนะครับก็คือตัวกลมแบ่งตัวเขบ็ต1ชั้นได้8ตัวนะครับและตัวกลม1ตัวมีค่าเท่ากับตัวเขบ็ต2ชั้น16ตัวนะครับก็คือตัวกลม1ตัว แบ่งเขบ็ต2ชั้นได้ทั้งหมด16ตัวนะครับ 5. การจัดกลุ่มตัวโน้ตนะครับการจัดกลุ่มตัวโน้ตนี้นะครับเราจะนิยมใช้กับตัวโน้ตเขบ็ตในลักษณะต่างๆนะครับตั้งแต่เขบ็ต1ชั้นจนถึงเขบ็ต3ชั้นนะครับโดยนะครับถ้าพวกเราเขียนตัวเขบ็ต1ชั้นหรือเขบ็ต2ชั้นเขบ็ต3ชั้น ตั้งแต่2ตัวขึ้นไปนะครับเราจะนิยมนะครับ ใช้วิธีการขีดบนหัวของตัวโน้ตนะครับ ดูตามภาพนะครับนักเรียนถ้าพวกเราเขียน โน้ตเขบ็ต1ชั้น2ตัวติดกันนะครับเราจะใช้วิธีการขีดเส้นบนหัวนะครับตัวเขบ็ต1ชั้นเป็นเส้น1เส้นนะครับ อันนี้ก็คือการจัดกลุ่มนะครับถ้าพวกเราเขียนตัวเขบ็ต2ชั้นนะครับ ทั้งหมด4ตัวนะครับเราก็จะใช้วิธีการขีดบนหัวของตัวโน้ตทั้งหมด2เส้น ลักษณะเดียวกันนะครับถ้าเขบ็ต3ชั้นเหมือนกันถ้าเขียน ติดกัน4ตัวเราก็ใช้วิธีการขีดบนหัวทั้งหมด3เส้นเหมือนกันนะครับ และต่อไปนะครับถ้าเขบ็ต1ชั้นเขียนต่อกัน3ตัว แล้วก็ขีดต่อกันยาวไปทั้งหมด3ตัว1เส้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีของการจัดกลุ่มตัวโน้ตนะครับเราจะนิยมใช้กับเฉพาะโน้ตที่เป็นโน้ตตัวเขบ็ตนะครับ 6 ตัวหยุดนะครับ ตัวหยุดก็คือเป็นเครื่องหมายที่ใช้ในการบันทึกร่วมกับตัวโน้ตทั้ง 7 ลักษณะนะครับเพื่อทำให้เกิดเสียง แต่จะทำให้เกิดเสียง โดยเป็นเสียงเงียบนะครับ หรือหยุดในขณะที่บรรเลงดนตรีนะครับ ซึ่งจะหยุดนานเท่าใดนะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องหมายหยุด ที่มีระยะเวลาต่างกันไปนะครับ โดยนะครับตัวโน้ตที่พวกเราเรียนผ่านมาก็คือมีตัวกลมตัวขาว ตัวดำเขบ็ต1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้นใช่ไหมครับ โดยถ้า เรานะครับต้องการเขียนตัวหยุดของตัวกลมนะครับ เราจะเขียนลักษณะ คล้ายกับ รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับ แต่เราจะเขียน ไว้ข้างล่างบรรทัดของเส้นที่4นะครับในบรรทัด5เส้นนะครับ เราใช้เขียนข้างล่างเส้นที่4นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวหยุดของตัวขาวนะครับ ก็คือเราจะเขียน คล้ายกับ ตัวหยุดของตัวกลมเลย แต่เราจะเขียนลักษณะ บนเส้นที่3นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะครับ แต่เอาไว้บนเส้นที่3นะครับ ต่อไปตัวหยุดตัวดำก็คือจะเขียนในลักษณะนี้นะครับ ตัวหยุดของตัวดำนะครับ และต่อไปตัวหยุดตัวเขบ็ต1ชั้น นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ มีหัว1หัวนะครับ ตัวเขบ็ต2ชั้นก็คือเพิ่มหัวขึ้นมา เป็นลักษณะการขีดตรงแล้วก็เพิ่มหัวขึ้นมานะครับ ต่อไปตัวเขบ็ต3ชั้นก็คือเป็นการเพิ่มหัวมี3หัวนะครับ และเขบ็ต4ชั้นก็มีทั้งหมด4หัวเหมือนกันนะครับ ลักษณะคล้ายกันเขบ็ต1ชั้นจนถึง4ชั้นนะครับ ลักษณะคล้ายกันแต่แค่เพิ่มหัวเข้ามาตามจำนวนของตัวเขบ็ตนั้นนะครับ อันนี้คือลักษณะของตัวหยุดนะครับ 7. กุญแจประจำหลัก กุญแจประจำหลักเป็นเครื่องหมายที่ใช้กำหนดชื่อระดับเสียงของดนตรีนะครับ ลงในบรรทัด5เส้น รวมตลอดทั้งเส้นน้อยด้วย เพื่อให้สามารถบอกชื่อระดับเสียงได้นะครับ กุญแจประจำหลักที่1นะครับ ชื่อว่ากุญแจซอนนะครับ กุญแจซอน มีหน้าที่กำหนดเสียงนะครับของตัวโน้ตที่อยู่ในบรรทัด5เส้นนะครับ โดย หัวของกุญแจซอนนะครับ จะอยู่บนคาบเส้นที่2ของบรรทัด5เส้น นะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นโน้ตตัวใดก็ตามนะครับ เมื่อเรามาบันทึกลงบนคาบเส้นที่2แล้วนะครับ ของกุญแจซอน เราจะเรียกว่าโน้ตตัวซอนทั้งสิ้นนะครับ ถ้าพวกเราไม่บันทึก บนเส้นที่2ล่ะ เราอาจจะบันทึกเส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5นะครับ หรือเส้นที่3นะครับ เราก็ใช้วิธีการนับจากเส้นที่2ก็คือเส้นที่2จะเป็นเสียงซอนทั้งหมด เราก็ไล่ตามระดับเสียงของดนตรีเลยก็คือ ต่อจากเสียงซอนก็เป็นเสียงลา นะครับต่อจากเสียงลาก็เป็นเสียงทีเพราะฉะนั้นถ้าบันทึกบนเส้นที่3ก็จะเป็นเสียงทีทั้งหมดนะถ้าเราไม่ บันทึกเสียงสูงล่ะเราต้องการที่จะบันทึกเสียงต่ำล่ะก็ใช้วิธีเหมือนกันนะครับก็คือนับจาก เส้นที่2ก็คือเสียงซอนลงมานะครับต่ำกว่าเสียงซอนก็คือเป็นเสียงฟาเสียงมีเสียงเรเสียงโดนะครับอันนี้คือเป็นวิธีการนะครับของกุญแจซอนนะครับก็คือเส้นที่2จะเป็นเสียงซอนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตตัวใดก็ตาม เมื่อบันทึกลงเส้นที่2แล้วนะครับจะเป็นเสียงซอนทั้งสิ้นนะครับ กุญแจประจำหลักที่2ชื่อว่ากุญแจฟานะครับกุญแจฟาเป็นเครื่องหมายที่ กำหนดเสียงของตัวโน้ตที่อยู่ในบรรทัด5เส้นนะครับโดยหัวของกุญแจฟานั้นนะครับจะอยู่บนคาบเส้นที่4นะครับดังนั้นไม่ว่าพวกเราจะบันทึกโน้ตตัวใดก็ตามลักษณะใดก็ตามเมื่อบันทึกลงบนคาบเส้นที่4แล้วของกุญแจฟานะครับเราจะเรียกว่าโน้ตตัวนั้นว่าโน้ตตัวฟา เช่นลักษณะเช่นเดียวกันกับ กุญแจซอนนะครับก็คือถ้าพวกเราต้องการบันทึก สูงกว่า เส้นที่4หรือต่ำกว่าเส้นที่4ก็คือเราใช้วิธีการ นับจากเส้นที่4ลงมาหรือขึ้นไปนะครับตามระดับเสียงก็คือถ้าสูงกว่าเสียง ฟาก็คือเป็นเสียงซอนเสียงลาเสียงทีเสียงโดนะครับต่ำกว่าเสียงฟาก็เป็นเสียงมีเสียงเรเสียงโดนะครับ อันนี้ก็คือใช้วิธีการนับจากเส้นที่4เป็นหลักก็คือเป็น จากกุญแจฟานะครับก็คือเป็นเสียงฟานะครับ 8. เครื่องหมายกำกับจังหวะ เครื่องหมายกำกับจังหวะนะครับเป็นเครื่องหมายที่มีส่วนในการบันทึกตัวโน้ตเพื่อให้ผู้แต่งเพลงผู้ร้องเพลงผู้บรรเลงเพลงนะครับสามารถเข้าใจอารมณ์ของบทเพลงได้นะครับยกตัวอย่างเช่น 4 4 3 4 นะครับทั้งสองเลขนี้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเลข4กับเลข3มันคืออะไรมันมีไว้ใช้ ในลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้พวกเราฟังนะครับ จากภาพที่พวกเราเห็นนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามีภาพเลขนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด2คู่ใช่ไหมครับก็คือมีเลข4 4กับเลข3 4ถ้าพวกเราสังเกตดีๆจะเห็น เลขแต่ละคู่นะครับจะมีเลขที่อยู่ข้างบนกับเลขที่อยู่ข้างล่าง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเลขข้างบนกับเลขข้างล่างมีหน้าที่อย่างไรนะครับเรามาดูเลขที่อยู่ข้างบนกันก่อนนะครับถ้าเลขที่อยู่ข้างบนนะครับจะเป็นตัวที่บอกจำนวนของตัวโน้ตในห้องนั้นนะครับและบอกจังหวะในแต่ละห้องนะครับ โดยถ้า ข้างบนเป็นเลข2นะครับก็สามารถมีตัวโน้ตได้ทั้งหมด2ตัวถ้ามีเลข3ก็คือมีตัวโน้ตได้ทั้งหมด3ตัวเลข4ก็คือมีตัวโน้ตได้4ตัว เลข6มีตัวโน้ตได้6ตัวเลข9มีตัวโน้ตได้9ตัวและเลข12ก็มีตัวโน้ตได้ทั้งหมด12ตัวอันนี้คือเลขข้างบนนะครับต่อไป ตัว เลขที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวเลขข้างล่างก็คือเป็นตัวที่กำหนด ลักษณะของตัวโน้ตที่ใช้เป็นเกณฑ์ ที่เราจะเขียนลงในช่องนั้นนะครับ ในห้องเพลงนั้นนะครับ โดยนะครับ1ถ้า เลขที่อยู่ข้างล่างนั้นเป็นเลข 2 เราจะแทนตัวโน้ตด้วยเป็นตัวโน้ตของ โน้ตตัวขาวนะครับ ถ้าเลขที่อยู่ข้างล่างเป็นเลข 4 เราจะแทนโน้ตนั้นเป็นโน้ตตัวดำนะครับ และถ้าเป็นเลข 8 นะครับ เราจะแทนตัวโน้ตนั้นเป็นโน้ตเขบ็ต1ชั้น และถ้าข้างล่างนั้นเป็นเลข 16 เราจะแทนโน้ตตัวนั้นเป็นโน้ตเขบ็ต2ชั้นนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเรียนจบไปแล้วนะครับเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 8 หัวข้อนะครับ วันนี้ที่เรียนจบไปแล้วนะครับ เรียนเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าครับถ้าเข้าใจก็ให้พวกเราไปฝึกทำนะครับฝึกทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถ้าเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้ว พวกเราก็สามารถนำไปใช้ได้ถูกต้องนะครับ และ เพิ่มพูนทักษะนะครับพวกเรา นะครับให้เก่งๆขึ้นไปนะครับยังไงนะครับก็ รอติดตามเรียนเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ